จะพาไปที่จังหวัดตากแล้วกันนะครับ ที่นักเรียนและก็ภาคีเครือข่ายในอำเภอพบพระจังหวัดตาก ร่วมกันทำแนวกันไฟ ป้องกันปัญหาไฟป่าและหมอกควัน PM 2.5 ครับ หลังจากรับความรู้โทษของไฟป่า การป้องกันไม่ให้เกิดไฟป่า และผลกระทบที่เกิดจากไฟป่าหมอกควันจากเจ้าหน้าที่ป่าไม้แล้วนะครับ นายธันประวัฒน์ภูริวัฒนเมธา นายอำเภอพบพระจังหวัดตาก พร้อมทหารตำรวจคณะครู นักเรียนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน บ้านแม่ออกฮู และประชาชนจิตอาสาลงมือปฏิบัติจริงครับ โดยร่วมกันทำแนวกันไฟบริเวณรอบโรงเรียน เนื่องจากมีพื้นที่ที่ติดกับป่าธรรมชาติ ซึ่งเป็นจุดเสี่ยงที่จะเกิดไฟป่า อันเป็นต้นเหตุของปัญหา PM 2.5 ในพื้นที่ และก็เป็นการป้องกันเหตุอัคคีภัยที่จะเกิดขึ้นกับโรงเรียนอีกด้วยครับ
นอกจากนี้นะคะยังมีการรณรงค์และก็ขอความร่วมมือจากชาวบ้านค่ะ ในการกำจัดวัสดุทางการเกษตรด้วยการไถกลบ โดยเด็กนักเรียนนะคะได้เรียนรู้ทักษะในการควบคุมไฟป่า การทำแนวกันไฟ และรู้ถึงอุปกรณ์ต่างๆ ที่เจ้าหน้าที่ใช้ในการดับไฟป่า พร้อมทั้งสามารถนำไปปฏิบัติได้จริงนะคะ ทั้งนี้จังหวัดตากค่ะ ได้ประกาศห้ามเผาเด็ดขาดในพื้นที่ทางการเกษตร และพื้นที่ป่าสงวนจำนวน 61 วัน ตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคมต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 30 เมษายน 2567 หากฝ่าฝืนจะมีโทษตามกฎหมายนะคะ